สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คีรีมาศ Sukhothai คือเก่าครับพี่น้อง กับบรรยากาศครึมๆคือเก่าครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าป่าสิเป็นจังได ป่าแรกสิมีปลาสอยมาโดดบ่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
อืมปลากี่เดือด
ปลากี่เดือดพี่น้องเอ้ย ส่งปลากี่เดือดมาก่อนบาทแรก
<coughs>
กับบรรยากาศพี่น้องตอนนี้
อืม ขี้เมฆขี้หมอกเต็ม จะเทลงมาบ้างเนาะ
เดี๋ยวก็ตกอีกพี่น้องตกก็ตกทุกมื้อครับตอนนี้ฝน ว่างก็ตก แห้งเติบอยู่ครับ พอดีกลับหอดบ้านก่อนว่าง
อืม
ครับก็ฝากไว้น้ำครับพี่น้องครับใครสนอกสนใจย่อพี่น้องครับ ยอดำพิเศษยอขาพิเศษกับโปงยกย่อพี่น้อง ก็ทักไลน์ครับมาสอบถามได้ครับกองแกงก็มีคือกันพี่น้อง กองแกงความใส่ครับมีเสือกมียังไห้เอาไปใส่เลย หรือจะเป็นพี่น้องทั้งสปปลาวครับสนอกสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม มีบริการจัดส่งให้คือกัน มักยอดำยอขาวครับหรืออุปกรณ์ย่อพี่น้องก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้ อืมปากกันแย่งพี่น้องปากกันแย่งปากกันแย่ง
อ๋อปลาขยง
โอ้ได้บ่เนาะ
หัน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  หัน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  หันมาทางนี้แม่ ว้า ให้หันมาทางบกไงแม่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้แป๊บนึง
อันนี้อันนี้หน้าตาเนี่ย
ว่าว่าว่ามันอันเดียว มันติดอันนี้ติด
เดี๋ยวปากกันแย่งกันพี่น้องขยับก็รู้ได้หน่อย
ไม่รู้ดอก
ไปไปไปเลยไป เก็บกันแห้งก่อน เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ไม่รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว อือ ไป
ตัวบักแง่งพี่น้อง
นี่ไหม
อันนี้ทีมก็เสียดาย ไปกับแง่งโค้พี่น้อง ถึงแล้ว
มาอีกแล้วนั่น นั่นปลาสอยมาแล้ว
โอ้ปลาใส่กับมาพี่น้องรอบนี้
ขยงขยงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บขยงเก็บขยง
น่าจะอยู่อยู่ดอกปลากันแง่
ไอ้ลุนใหญ่ไม่ใช่อะไรปลาขยงนี่แหละ บ่รู้ดอกหันมา หันมาหันมา เร็วเร็วเดี๋ยวรุด
เดี๋ยว
เออเออเออ
เดี๋ยวอย่างเงี้ยครับพี่
หันเออหันมาทางบก มันติดเงี้ยง ระวังระวังคุณน่ะระวัง
ยังไงตุ่มลงไป
อย่าเขย่าลัง
เปียกเลยฮะ ติดใส่ระบาดติดเหงือกเลย
ติดเหงือกบ่ รู้แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ระวังปลานะระวังคนระวัง <laughs> นี่นี่
โอ้
ปลากีเดิด
ย
นี่เด้
นี่เด
มาเป็นปุ่มอ้ยู่
ปุ่มหนึ่งพี่น้องรอบนี้
อีกลายหนึ่ง
ปลากีเดือดตึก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 นี่มันปลา ใส่มาโดดฮู้เมื่อกี้มันนั่นเอง
<laughs> ประสบอยากได้เลยปลากีเดิด
อืม เอาพี่น้องเอา นี่จะไป เก่งหน่อยพี่น้องเอ้ย ติดขีบติดขีบ ไปเก่งไปอีแปบครับผม
ติดอีก
สร้างยังเสียพี่น้องพาเก่งมันติด ขีบหลังมันครับผม โอ้ยยังเสียไปอยู่ สองเส้นเครื่องยังติดอยู่เนาะ ใหญ่มาประตูพี่พี่น้อง มองหันบ่ค่อยติดครับเริ่มมาเบิ่งมองนี่ก่อน ก็ยิงอย่าใส่พวกมันนี่ปลา
<laughs> เงียบเชียบเลยวะ
อืม
ขนาดกระวนอยู่นะป่ะ
ขาฝนบ่ปลานี่
โอ้คือขาโดนเนี่ย เมื่อวานก็โต๊ะให้แล้วคือว่าคืน
แต่ข้างในก็บ่ติดแล้วพี่น้องมันนี่เงียบๆแต่พวกนี้ ปลาใส่เราละตัวสองตัวยังดีมันเงียบกิ๊บเลยปลาใส่มัน ที่เดือด เอาไปทอด โอ้ขอปลาสอยเลยพี่น้องรอบนี้
อ้าวมาแล้ว มาแล้วมาแล้วปลาสร้อย หัวเสียวอยู่หั่น
เสียเลยพี่น้อง ใส่ลูกนุ่นครับผม ตัวหนึ่งกับปลา เก่งมันติดทุกรอบเลยเก่ง
อืม คือมันงามอยู่แถวนี้ล่ะ
ฮะ
ปลาไหม
ใส่
เงาอยู่แถวนี้นี่
นี่ก็เล่นเขาเล่นเขา
วักวักวักอยู่แถวนี้ สั่งหลังวันนี้แหละ
ตัวซ้ำฝ่ามือพ่อวาเนี่ยนี่ โอ้ย
ทอดกรอบเลยนะ กินได้ทั้งกระดูกกระเดี่ยว อืม
ที่ได้รอบมันสิพี่น้องมันนี่ รอบละตัวสองตัวนี่นะครับมันนี่ มือประมาณกับ
เงียบเชียบเลยปลา
เงียบเชียร์ไม่สิครับมือประมาณ
เมื่อไหนขึ้นก็ขึ้นคักปลา เมื่อไหนบ่ขึ้นก็บ่ขึ้นเลย
โอ้
โอ้ ปลากุหลาม
ไว้ตึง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 เนี่ย
ตัวโตอยู่ไหม
คือเห็นมาโดดจักเสือสะดอก ตัวนี้พี่น้องคน
ตัวเบลอเลย
สองสามเส้นครับสามเส้นอะไรอยู่เนี่ย
ทำเส้นได้อยู่
บ่พออีบ่ใส่หัวแข็งมันนี่ ถึงละปลาอีหยัง โอ้
อ้าว ได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วพี่น้องรุ่นนี้ เอาแดดออกและบานนี้
มาปลาติดเด้
ปลาติดเด้อ
เด็ดออกมามาปลาติด
โอ้โหมาอีกแล้วพี่น้อง ไม่ได้ปลาคุยล่ามาฟังอย่างนี้นะ
เออ
ปลาตัวยังดี
โอ้โห
ผมนี่พี่น้อง
ปลากี่เดือนไหม มีแต่ปลากี่เดือนดิบ่มื้อนี้
พอได้ปลากี่เดือดบ่ ปลาใส่ หัวแข็ง แต่อยู่พอแล้วพี่น้องมัน พออีกตัวตัวหนึ่งสองตัวนะครับปลาใส่หัวแข็ง
เงียบเชียบเลย
ง่ายเจ้าพี่น้อง ง่ายมาประตูนี่เลยบ้านนี้
มันสิติดอีกไหม
อืมบ่ตีกับ กลับพี่น้องมึงนี้บ่ตีกับกลับแบบบ้านนี้ จะปลากี่เดือดเลย เงียบเลยพวกนี้ปลาสอยหัวแข็งครับผม ยังไม่อยากบอกสามบอกเลยยังบ่ บ่ติดเลยครับมันเงียบครับ
พออยู่ตัว
อืมพออยู่ตัวเดียว ใส่ลูกนึงกับสามสี่ตัวมันนี่
ได้ปลาพอสิบตัวบ่น่ะ
ปลาสอยร่วมกันยังบ่หอสิบตัวพี่น้องปลาสอยปลากี่เดือดมันเกินแล้วปลากี่เดือด แต่ปลาสอยบ่หอสิบตัวพี่น้อง แดดก็ออกแล้วครึ้มก็ครึ้มแล้ว
มันคือบ่ติด
ก็บ่ติดพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว
อืม
โอ้
โอ้
ปลาสอยมาแล้ว
มาพี่น้อง พอจะมาใส่ลูกนุ่นครับพี่น้องมันนี่
ปลาสอยมาแล้วปลาสอยมาแล้ว
ปลาขี้เดือดครับ ก็สิพ่อ ดีก็ว่ามาพี่น้องดีก็ว่าพ่อ
มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
จะเป็นจังได้ป่า
อือหือ
อืม อืม ตายหมดพี่น้องเลย
ปลากระจก
กระจุก
มารุดซ้ำ
ขนาดสองเส้นเครื่องนี่พี่น้องปลากระจกยังติดอยู่ครับผม ที่ว่าเราไปเห็ด ประจอมบ่ ทั้งนี้เพิ่นบ่กินกันนะพี่น้องประจอม
กินมาเป็น
บ่บ่ฮู้ซ้ำ
ก็กินมาเป็นกัน ดึงแล้ว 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 ปลาอะไรอะ
โอ้
โอ้ปลาเข็งใหญ่ โอ้สั่นสะเทือนเลยยอ บื้อตัวปลาไหม
ปลาปลาเข็งไงพี่น้องเลย มันปลายังเนาะ
ยอตึกตึกตึก
เออ
เออปลาเข็งไหม เบิ่งตัวนางซะก่อน โอ้
ปลาเข็งไงพี่น้อง โอ้ ขายยงขายย่อกับบ่ตีพี่น้องมันนี่
ไม่ยุบไม่ยับเลย
เงียบคักเงียบแน่พี่น้อง โอ้ยบ่ไหวแล้วครับพี่น้องมันนี่ เงียบขนาดครับมีแต่ปลากระจก หมูจะสิไปคล้องไหนล่ะครับผม บ่หมานพี่น้องมันนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูกันไหมครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลุ้นกันต่อครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ